มีบางคำที่ยังค้างคาจากใจชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพรากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน หนึ่งความฝันที่มี แต่ไม่เคยโบยบินเหมือนคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่ ว่าในตอนนี้แรงทำไมไม่ทำไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย อยากจะย้อน กลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ เพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ก็คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่หลุดลอย เพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวัน ระลึกความฝันที่หล่นหาย
จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็นวดไปสามชั่วโมง รวมระยะเดินทางก็ออกจากบ้านตั้งแต่สามโมงเย็นจนตอนนี้สามทุ่มแล้วนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะ การนวดเดลิเวอรี่ในกรุงเทพก็ประมาณนี้นะคะบ๊ายบายเพื่อนๆใครอยากนวดก็ตามมาค่ะ